สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างแฝดพลายทองคำพลายทองแท่งนะคะ วันนี้ขณะนี้เวลา 13 นาฬิกาโดยประมาณนะคะ ช่วงบรรยากาศก็กำลังร้อนมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็มีนี่ค่ะทุกคน รถไอติมค่ะ รถไอติม รถไอติมเข้ามานะคะ เราจะเอาไอติมนะคะ ให้กับเด็กๆกินนะคะ ในช่วงเที่ยงๆนี้นะคะ กับอากาศร้อนๆนะคะ ก็ ฮะ กล้วยละ 10 บาทก็จัดมาเลย 200 น่ะนะคะ ก็พี่โนรีนะคะ ได้คะแนนจากพี่โนรีมานะคะ 200 คะแนนนะคะ วันนี้เราก็จะมาจัดไอติมให้กับเด็กๆเลยนะคะ ก็แต่ของเราส่วนมากเขาจะกินเป็นกรวยเนาะ ครับ เขาจะกินเป็นกรวยนะคะ แม่ๆก็เดี๋ยวรับเป็นกรวยดีกว่าเนาะ ไม่ต้องเอาขนมปังหรอกนะคะ เดี๋ยวรอพ่อค้าแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไอติมกัน นี่เป็นกรวยเป็นกรวยนะคะ น้องแฝด น้องแฝดเขากินแบบกรวย แต่จะมีทองแท่ง ทองแท่งนี่กินขนมปังอยู่นะคะ
กินทุกอย่าง
ทองแท่งกินทุกอย่าง
ทุกอย่าง ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่โนรีนะคะสำหรับไอติมอร่อยๆนะคะ ในช่วงบ่ายๆนี้นะคะ ให้กับลูกๆนะคะ เดี๋ยวเรารอพ่อค้าสักครู่นะ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟให้กับเด็กๆนะคะ ของโปรดเด็กๆเลยนะคะ นี่ดู 10 บาท ทุกคนดู 10 บาทนะ 10 คะแนนนะคะ เนี่ยล้นๆเยอะมากค่ะ อิ่มกันเลยทีเดียว นี่ โปะด้วยถั่วค่ะ โปะด้วยถั่ว ไม่ต้องใส่แค่นมเนาะ แค่นี้ก็พอป่า ข้างในนี้จะมี
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวด้วยนะคะ มีข้าวเหนียวด้วย
โอ้ย
โอ้
มือหน่อย มือหน่อย
ได้บ่ ได้บ่ ได้บ่
ได้อยู่
อ่ะ พี่อ้วนครับ
ครับก่อน
เออ อ่ะ ป้อน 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 เออ ไปแล้วสอง
ให้สองให้น้อง
อ่ะ แบ่งน้อง แบ่งน้องด้วย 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 กรวยละ 10 คะแนนนะคะ
อ่ะ ครับก่อน หนึ่ง
เอาเสียงดีๆก่อนว่า โอ้ย หิวมากเนาะ อ่ะ ตุ้ยนุ้ย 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 ตุ้ยนุ้ย
มา
ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ย
เดี๋ยวเลย จ้า
โอ้ย กล้องหนูก็มืดเนาะ
เอา เออ คิดคิดคิดนะ
เอาตุ้ยนุ้ยไม่กินบ่ลูก โอ้ยเขาเอาขนมปังออกเขาสิเอาอันไอติมออกเขาสิกินตะกล้วยว่าแล้วตัว <laughs>
กำลังคิดได้อยู่
เอาแล้วโอ้แล้วก็เก็บมากินค่ะ
กำลังคิดได้
โอเคกำลังคิดได้ แล้วก็เก็บมากินนะคะเดี๋ยวไปเอามาอีกเดี๋ยวไปเอามาอีกลูกรอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะพี่เท่งพี่เท่ง ครับไหนๆแม่ป้อนแม่ป้อนแม่ป้อนมาแม่ป้อนให้แม่ป้อนให้
เออ
อ่ะแม่ป้อนให้มา อ่ะครับใหม่ครับใหม่ก่อนครับ เฮ้ยโยโยโยอะโยโยโยโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูฝั่งนู้นก็ใช่ย่อยอ่ะอ่ะอ่ะดูอ่ะ
ครับ
อ่ะ
ไหน
อะย่อยโอ้ยเดี๋ยวไปดูตุ้ยนุ้ยต่อค่ะ
รู้แล้วว่าของกินได้
เออ <laughs> ถ้ารู้แล้วว่าตัวเองกินได้นี่อ้าปากรอ
อ่า
อ่ะ อ้ามโอ
อ้าว้
ย
ได้ถามแล้ว
อร่อยเดี๋ยวไปให้ พี่อ้วนต่อพี่อ้วนต่อหรือใครต่อ พี่แท่งเหรอ เอ้ยอร่อยมากค่ะ เป็นไอติมกะทินะคะไอติมกะทิ กับบรรยากาศช่วงเที่ยงๆนะคะ เจ๊ใหม่เอาไหม เจ๊ใหม่เอาไหม
เอาเดี๋ยวกินหลัง
เดี๋ยวกินทีหลังเนาะ
ไอ้มันละลาย
โอเค
เดี๋ยวตักละลาย
เจ๊ใหม่ก็กินได้นะน้องมีนากินไหม ค่ะโอ้ยอร่อยไหมพี่เท่ง พี่เท่งอร่อยไหมครับ เป็นไอศครีมกะทิสดนะคะนี่ท่านใดสนใจที่อยากจะเหมานะแม่ๆไปแจก อะไรนะไป แจกควานช้างไปป้อนน้องช้างอะไรอย่างนี้นะงานต่างๆนะงานวันเกิดอย่างเงี้ยงานบุญงานบวชงานอะไรต่างๆนานาได้หมดเลยนะแม่ๆอันนี้เป็นเบอร์โทรนะคะ อันนี้เป็นเบอร์โทรของพี่เขานะคะ มีอันนี้ด้วยอ่ะ มี
มะพร้าว
มะพร้าวของโปรด แต่ไอเรากินรวมมิตรไปแล้วอ่ะ ตอนนี้เต็มท้องเลยอ่ะเดี๋ยวไปให้เด็กๆต่อ ไอ้ขอโอ้ย อะไรเหรอจะให้ป้อนเหรอโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ไปสองเลย
ขี้อ้อนจังเลยเราอ่ะ ขี้อ้อนจังเลยเรา อะตุ้ยนุ้ย
จังเลยเนี่ย
อ้าม อ้าม เหลือกี่ชิ้นเหลือกี่อัน
ไม่ได้หรอกอะ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ ชื่นใจค่ะ ชื่นใจ เหลือหกชิ้นนะคะอ่ะไปต่อค่ะ อะคิวพี่อ้วนต่อค่ะ โอ้ย ทุกคนจะต้องอ้าปากรอนะคะ ทุกคนจะต้องอ้าปากรอเพื่อให้ป้อนนะคะ
ไอ้น้อง
ไปแบ่งให้น้องด้วย แบ่งให้น้องด้วย แบ่งให้น้องด้วย ทั้งหมด 20นะคะ ทั้งหมด 20 ชิ้น 20 กรวยนะคะ กรวยละ 10 คะแนนนะคะ ก็ขอบคุณพี่โนรีมากๆเลยนะคะ ป้อนเด็กๆไป 18อ่ะตุ้ยนุ้ย โอ้โห ป้อนเด็กๆไป 18 กรวยนะคะ 18 ชิ้น เอ้ย 18 เนาะ 18 ก็จะเหลืออีก 2 นะคะ ก็พ่อใหม่ 1น้องมีนา 1นะคะ
ในเชือกละหก
จะได้เชือกละ 6เชือกละ 6 กรวย แล้วก็ เจ๊ใหม่ 1 <laughs> น้องมีนาด้วย 1นะคะ โอ้ยอร่อยอร่อยนะคะกับบรรยากาศร้อนๆนะคะ ไอศครีมกะทินะคะ ชื่นใจ อันนี้ของ พ่อใหม่แล้วก็ของน้องมีนานะคะเดี๋ยวเอาคะแนนไปจ่ายพ่อค้าด้วยนะคะ เป็นยังไง อื้อหือ
อร่อยอร่อย
กะทิด้วยไงของโปรด
โอ้ยเย็นเยอะ
ของโปรด
โอ้ยเย็นเจียว
ก็ขอบคุณมาก ๆ นะคะ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณสำหรับไอศคร
บ ครับผม
ีมนะคะ <laughs> อ้วนหนูหนูกินเยอะแล้วนะลูกหนูกินเยอะแล้วให้พ่อกินด้วย พ่อได้กินแค่หนึ่งกรวยเองแล้วก็ให้น้องมีนาหนึ่งกรวย แบ่งให้พ่อกับน้องด้วยเด้อ หนูขอใหญ่เลยนะคะ ก็ขอบคุณพี่โนรีค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณสำหรับไอศครีมกะทินะคะ
ขอบคุณครับ
อร่อยอร่อยนะคะ ให้กับ เออพ่อ โอเค พ่อยอมเสียสละนะคะ แต่อันนี้ของน้องนะ
ให้น้อง
อันนี้ต้องให้น้องมีนานะลูกนะ อันนี้ต้องให้น้องมีนา
ให้น้องให้น้อง
นะคะ
ให้น้อง
ขอบคุณพี่โนรีค่ะ ขอให้พี่โนรีนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำร่ำรวยๆนะคะ คิดหวังสิ่งใดประการใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะ เดินทางไปไหนก็ให้คลาดแคล้วปลอดภัยนะคะ บารมีโคชสารปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับอะไรนะเขาเรียกว่า อาหารดับร้อนเหรอเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่อาหารเนาะมันเป็นเหมือนของหวานเออของหวานดับร้อนนะคะให้กับ
ให้น้อง
ลูกๆนะคะ ให้กับสามแสบนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับด้วยครับก่อน
ขอบคุณครับหรือยังขอบคุณครับด้วยพี่อ้วน
ครับ ครับไม่สวย
ครับพี่ทองแท่งขอบคุณครับหรือยัง
โอ้ ครับก่อนได้ครับก่อนเร็ว
พี่ทองแท่งขอบคุณครับด้วย
แท่งครับ
โอ้โหอ๋ออ๋อขอบคุณแทน ขอบคุณแทนน้องอ้วนบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมขอบคุณแทนน้องก็ได้ครับ <laughs> ให้น้องมีนาลูกพอแล้วพอแล้วให้น้องมีนา
เอา เอาไว้ให้น้อง
น้องมีนาได้กินแค่กลวยเดียวเอง แล้วเราก็ได้กินเยอะกว่าเพื่อนด้วยอ้วน นะโอเคค่ะ คลิปนี้น้องแป๋วขออนุญาตลงไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ